เก็บรูปยังไง วัยเกษียณยุคดิจิตอล สวัสดีค่ะ ช่องครูเสาวนีย์ สอนง่าย สไตล์อบอุ่น คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของควันหลงจากงานเกษียณอายุราชการกันใหม่ๆ ขอเอาใจผู้สูงวัยสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านคงอยากจะเก็บรูปนะคะ รูปถ่ายที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือว่าวิดีโอที่เขาทำเป็นงานเกษียณเอาไว้ให้เราอยากจะเก็บเอาไว้ดูนานๆนะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำนะคะ ทำแบบช้าๆ แต่ว่าเข้าใจค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับการจัดเก็บรูปวิดีโอ ที่เราประทับใจอยากจะเก็บเอาไว้ดูนานๆนะ ซึ่งขออนุญาตใช้อุปกรณ์ก็คือในคลิปนี้นะคะ Samsung Galaxy Note สิบ Lite ซึ่งมีระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาชมเยอะๆนะคะ เอ่อ อี พี หน้าอาจจะนะคะทำคลิปที่ใช้นะคะกับ เอ่อ iPhone นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็แอปยอดนิยมที่เราจะใช้ก็คือแอป ไลน์ ค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับแอปนี้แอป ไลน์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะกดเข้าไปเนาะ กดเข้าไปในแอป ไลน์ ปึ๊บ กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น หน้าแรกนะคะของหน้าหลักของแอป ไลน์ นะคะ เอ่อ เราจะไปเอารูปนะคะ มาเก็บนะคะใน Keep อ่า เรามาดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน Keep ที่พูดถึงนะคะ เห็นไหมคะ อยู่มุมบนขวามือ Keep นะคะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้เนาะ Keep เนาะ เราก็จะกดเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า อธิบายง่ายๆนะคะ Keep ของ ไลน์ ก็เปรียบเสมือนกับธนาคารนะคะ ที่จะดูแลรูปภาพวิดีโอของเราไปนานๆนะคะ รวมทั้งสามารถที่จะเอ่อเก็บพวกลิงก์นะคะ เอ่อ ที่เราก๊อป มาจากใน Facebook นะคะ หรือใน YouTube แล้วก็ข้อความอะไรต่างๆได้ด้วย ทีนี้เราจะมาสาธิตการจัดเก็บรูปใน Keep เราก็จะไปดูมุมบนขวามือนะคะ มุมบนขวามือเห็นไหมคะ จะมีเครื่องหมายบวก เห็นไหมเอ่ย อ่า เห็นไหมคะ ตรงนี้มีเครื่องหมายบวก เราก็จะกดเข้าไปเพิ่มบวกเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏ นะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเพิ่มอะไร เราจะเพิ่มรูปใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะ รูปและวิดีโอ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ ในโทรศัพท์ของเรา เราจะเพิ่มอะไรดี อ่า ยกตัวอย่างจะเพิ่ม อ่า เพิ่มรูปนี้ก็ได้นะคะ กดเข้าไป อ่า เราจะเพิ่มรูปนี้ กดเลือก เสร็จแล้วข้างล่าง มุมล่างนะคะ มุมล่างขวามือมีนะคะ คำว่าเสร็จสิ้นก็กดเข้าไป เสร็จสิ้น รอสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ มาแล้ว นะคะ ตอนนี้รูปในโทรศัพท์ของเราก็จะลงมานะคะ ขออภัยค่ะ ก็จะขึ้นมาเก็บอยู่ในคีป ลองดูอีกสักอันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า เราจะเอาวิดีโอบ้าง ทำไง ก็เหมือนเดิม เราก็จะไปกดนะคะ มุมบนขวามือตรงเครื่องหมายบวกกดเข้าไป นะคะ แล้วก็กดตรงรูปและวิดีโอ เอาลองเอาวิดีโอมาบ้าง เอาวิดีโอนะคะ ก็จะเอาวิดีโอ นี้ใหญ่นิดนึง คลิกเลือกเข้าไป เสร็จแล้วมุมล่างขวามือกดตรง เสร็จสิ้น รอสักครู่นะคะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังอัปโหลดอยู่นะคะ หมุน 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 อยู่ตรงนี้ นะคะ กำลัง อัปโหลดวิดีโออยู่ วิดีโอนี้ใหญ่นิดนึงนะคะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เอาละ นะ สักครู่ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ทั้งรูปแล้วก็วิดีโอมาอยู่ในคลิปของ ไลน์ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้มีคนถามอีก แล้วถ้าเกิดว่ามันมีวิธีอื่นอีกไหม ที่จะเอารูปเข้ามาเก็บในคลิป มีค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเรากลับไปที่หน้าหลัก นะคะ ของโทรศัพท์เรา โดยปกตินะคะ อันนี้ Samsung Galaxy Note สิบ Lite นะคะ เราก็จะไปตรง Gallery เห็นไหมคะ เห็น Gallery ไหม กดเข้าไป นะคะ เราสามารถที่จะเอารูปนะคะ ไปเก็บในคลิปตรงนี้ก็ได้ สมมุติเราจะเอารูป เอารูปนี้ก็แล้วกันเนาะ เอารูปนี้ กดเข้าไปค่ะ นะ มันก็จะมีข้างล่างนะคะ ก็จะมี เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ของการแชร์รูป ตรงนี้ค่ะ เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้เลือกนะคะ เห็นสัญลักษณ์ของ Line Keep ไหมคะ ก็คือรูปนี้ อ่า รูปนี้นะคะ เราก็กดเข้าไป นะ มีคำถามต้องการบันทึกรายการที่เลือกไว้ ที่ Line Keep หรือไม่ กดบันทึกได้เลยค่ะ รอสักครู่ ขึ้นตรวจสอบรายการ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะย้อนกลับไปดูที่ นะคะ LINE Keep ของเราก็เข้าไปที่ ไลน์ปกติ กดเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะอ่ารูป นะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ นะคะเราได้ทำการเลือกที่แกลเลอรี่แล้วก็แชร์ขึ้นมาเก็บใน Keep นะคะ ซึ่งทำได้สองอย่างสำหรับการเอารูปภาพแล้วก็วิดีโอมาเก็บใน LINE Keep นะคะต่อไป ต่อไปนะคะเราจะเอารูปที่เพื่อนแชร์มาให้ นะคะไปเก็บใน Keep ทำอย่างไร ก็ง่ายๆนะคะเดี๋ยวจะย้อนกลับไปที่หน้าหลัก อ่าเราก็จะไปที่นะคะแชทไลน์ อ่า อ่าโอเคนะคะ สมมุติว่ามีเพื่อนนะคะเขาส่งรูปมาให้เรา นะคะนี่ อ่าเป็นรูปนี้ เนี่ยค่ะ นะคะซึ่ง เรานะคะเราอยากจะเก็บนะคะรูปนี้ที่เพื่อนส่งมาให้ ใน Keep ก็ง่ายมาก เราก็เห็นเครื่องหมายนี้ไหมคะเครื่องหมายแชร์เรากดเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะมีให้เราเลือกอีกนะคะสัญลักษณ์ของ Keep นะคะจำไว้เลยค่ะนี่ค่ะจะเป็นรูปนี้ นะคะสัญลักษณ์ของ Keep นี่เลยค่ะ อ่า เราก็สามารถที่จะ กดนะคะปึ๊บ รอสักครู่ขึ้นว่าบันทึกที่ Keep แล้วเราย้อนกลับไปนะคะทีนี้เราจะไปที่ Keep เราจะไปได้อย่างไร ก็ต้องกลับไปที่หน้าหลักของ ไลน์ นะคะเจอไหมคะนี่เลย Keep ก็จะอยู่ที่มุมบนขวามือ กดเข้าไป รอสักครู่เห็นไหมคะ มาแล้วรูปเรามาเสร็จเรียบร้อย เอานะคะ ต่อไป ตอนนี้เราก็พอที่จะนะคะเก็บรูปเก็บวิดีโอใน LINE Keep ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาจัดระเบียบนะคะมาจัดคอลเลกชันให้กับรูปแล้วก็วิดีโอกัน เราก็จะไปที่ ไลน์ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะไปที่ Keep อ่าเหมือนเดิมค่ะกดเข้าไป นะคะอันนี้คือรูปนะคะแล้วก็วิดีโอ ที่เราเอามาเก็บไว้ใน Keep ต่อไปนะ เราจะสร้างเป็นคอลเลกชัน ไปดูที่มุมบนนะคะดูที่มุมบน ขวามือนะคะเห็นไหมคะ มุมบนขวามือจะมีตรงนี้นะมีเครื่องหมายบวก เราก็จะ กดเข้าไปค่ะกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวก นะคะ ข้างล่าง เราก็จะไปกดนะคะตรงนี้นะคะกดตรง Connection เห็นไหมคะเห็น Connection ไหม อ่านะ เรากดเข้าไปตรง Collection กดเข้าไปค่ะ เขาจะให้เราพิมพ์ชื่อ Collection เราต้องการเก็บรูป เก็บวิดีโอนะคะ ที่เกี่ยวกับงานเกษียณ เราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ นะคะว่างานเกษียณ นะงานเกษียณ เรียบร้อยก็กดตกลง มุมบนขวามือกดตกลง เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เห็นไหมคะ เห็นตรงนี้มันก็จะมี Collection นะคะ เป็นชื่อต่างๆนะคะ เรากดเข้าไปตรง Collection งานเกษียณกดเข้าไปค่ะ ตอนนี้มันยังว่างอยู่นะคะ ก็เหมือนกับเป็นชั้นว่างๆ เราจะเพิ่มนะคะ รูปถ่ายแล้วก็วิดีโอ ก็กดเข้าไปตรงเพิ่มปึ๊บ เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะรูปให้เราเลือกก็คือรูปที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ เราก็กด อ่า เราจะเอารูปนี้นะคะ รูปนี้ แล้วก็นะคะ เอาวิดีโอนี้ แล้วก็รูปนี้นะคะ ไปเก็บในคอลเลกชันงานเกษียณ อ่า เอาแค่ตัวอย่างแค่นี้พอนะคะ ไปที่มุมล่าง เห็นไหมคะ มุมล่างขวามือจะมีคำว่าเพิ่ม กดเข้าไปเลยค่ะ มุมล่างขวาเพิ่ม รอสักครู่ เห็นไหมคะ ตอนนี้รูปที่เราเลือกก็จะมาอยู่ในคอลเลกชันงานเกษียณ ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอ มีรูปเราก็เอามาเพิ่มนะคะ เก็บไว้ในคอลเลกชันนี้ ลองย้อนกลับไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะที่เราเอารูปเข้ามาเก็บใน Keep นะคะ แล้วก็จัดนะคะเป็นคอลเลกชันเฉพาะนะคะ เพื่อที่วันหลังเราจะได้เข้ามานะคะ เข้ามาดูได้อย่างง่ายๆ ยังมีเรื่องของนะคะ Keep Memo ที่น่าสนใจอีก ขอเป็นนะคะคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะติดตามนะคะคลิปหน้านะคะจะพูดถึง Keep Memo รับรองว่านะคะน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม กดติดตาม Subscribe กดไลค์ และกดแชร์นะคะ อ้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ